อย่านำมาใช้นะสิ่งที่ใช้ไม่ได้เยอะเทอะทั้งนั้นแหละ ผู้ทรงมรรคทรงผลคือผู้มีความภาคเพียร ด้วยการเดินจงกรมนั่งสมาธิภาวนาเนี่ยผู้จะทรงมรรคทรงผล โสดาสกิทานาคาอรหันต์อยู่ที่จุดนี้ ไม่ได้อยู่ที่ดินฟ้าอากาศมืดแจ้งอะไรอยู่ที่การกระทำของคน กิเลสก็อยู่ที่การกระทำของคน ทำให้เกิดกิเลสเมื่อไรเกิดทันที ทำให้เกิดอรรถเกิดธรรมเมื่อไรเกิดทันที ทั้งสองอย่างนี้เสมอกันนะ เขาว่าเสือวังตอนได้เนี่ยว่า โอ้ คือบ่มีหมอลำเนาะบ่มีหมอลำก็ที่หมอสอยเนี่ยเนาะ เขาวางจริงวัดป่าจะออกมาเล่าดูหมอลำฟาดตะผากพระสมภารวัดตัวเขาไงว่า มันยังจะหาหมอลำหมอเพิ่มมาจะเสียอีกใจหน้าผากสักคนจังที่สอนได้ยังเข้าใจไหม แล้วพูดแล้วพูดเล่นเฉยๆหยอกเฉยๆนี่ว่าพูดจริง หาหมอลำหมอเพ่งมาจะที่ไหนวะ หันแล้วเอาก็มาหันเลย เดี๋ยวให้พระลูกพระหลานทั้งหลายทราบทั่วหน้ากันนะ สมัยทุกวันนี้กิเลสพิสดารมากนะมองไม่ทัน เริ่มมาตั้งแต่หนังสือพิมพ์เราก็เคยพูดแล้วหนังสือพิมพ์วิทยุ โทรทัศน์วิดีโอมา ตลอดมาเวลานี้มาเข้าที่โทรศัพท์มือถือนะ ใครจะมีโทรศัพท์มือถือให้สึกออกไปเสียอย่าอยู่วัด เสียเกียรติของพระกรรมฐานอย่างมากทีเดียวจนไม่มีอะไรให้อภัยนะ เรื่องโทรศัพท์มือถือเป็นเรื่องร้ายแรงประหารชีวิตพระได้อย่างสบายเลย บอกโกงๆเลยอย่างนี้ สำหรับวัดป่าบ้านตาดเราเป็นจุดศูนย์กลางของทั่วทั้งประเทศและทั่วโลกอีกด้วยนะ มันเป็นความจำเป็นก็ให้มีเครื่องหนึ่งสำหรับไว้จุดศูนย์กลางใครไปยุ่งไม่ได้ ให้มีเฉพาะจุดศูนย์กลางเรื่องราวส่วนกลางที่เข้ามาหาเรา พระจะเอาไปใช้ส่วนตัวไม่ได้ ในวัดนั้นเราเห็นเครื่อง โทรศัพท์มือถืออยู่กับองค์ไหนไล่หนีจากวัดทันทีนะเราพูด เราไม่มีขึ้นศาลอุทธรณ์ศาลฎีกาอะไรละขึ้นศาลต้นขาดสะบั้นไปเลยทีเดียวนี่ วัดเรามีไม่ได้ นี่แหละตัวสังหารให้จำมานะพระลูกพระหลานทุกคน ให้รู้จะบัดนี้นะ ถ้ามีมาแล้วปลาเข้าป่าอย่ากำหนดที่ตกนะ ปรับอาบัติอีกนะกำหนดที่ตก นี่แหละที่เลวร้ายที่สุดเป็นเพชฌฆาตพระอันนี้เองล่ะ ตัวเพชฌฆาตสุดยอดที่สุดเลยล่ะนี่ ให้จำว่านะพระลูกพระหลาน อย่า ดื้อด้านเป็นอาคารนะเหยียบหัวศาสดาไปยัง ไม่มีปณีปาศัยไม่มีกระดักอายละนี่ วัดเราบอกกงเลยล่ะ เราเห็นอยู่กับมือใครไล่ออกนี้ทันทีเลยไม่ให้อยู่นะ ไม่ใช่ธรรมดานะไม่ต้องไต่สวนไล่เลยทันทีเอานี้เป็นพยานปุ๊บไล่ทันทีเลย มีไม่ได้เด็ดขาดบอกเลย อย่างนี้ไม่เด็ดไม่ได้ไม่เด็ดคอพระขาดเลยไม่เด็ดต้องเด็ดตรงนี้ก่อนพระคอพระจะไม่ขาด เอาแล้วนี่จะกลับแล้วนะ โอ้อยู่ไปอยู่มาพวกนี้จะมาเหงานอนงงแงงอย่างนี้น้ำสาดเอาละ เฮาบ่เหงาพวกนี้สิเหงาที่เนี่ย เอาไม่เลยเนี่ยเอาไม่อีกอย่างท่อ เราบ่เหงาเลยเห็นอย่างนี้บ่เหงาเลยบ่เหงาออกมา นั่นท่อไปหาอย่างนี้มันไม่เห็นมีอ่างมี หาดที่ตรงไหนมีอันนั้นนนโอ้
สอยสอยเจ้าค่ะ <laughs> สอยสอยมาเจ้าค่ะ
โอ้ท่อ เอา นู่นน่ะเอาไปมาได้อีกแล้วเนี่ย นู่นน่ะเยอะทีเดียว หาปลาเก่งนะนี่นะโอ้แล้วได้อาจารย์สำคัญด้วยนั่นไปด้วยนั่นน่ะ ลูกศิษย์ลูกหาจะนอนใจไม่ได้พระอาจารย์นำหน้า ไปที่ไหนได้มาทางนั้นล่ะเก่งมากนะหาปลานี่นะโอ้ อยู่ปากน้ำนะเนี่ยอยู่ปากน้ำที่นี่ขึ้นมาภูเขาแล้วยังได้สบายเลยชำนาญหาปลาในภูเขายังได้อีกเก่งมากนู่นเอาใครจะเก่งก็เอาขึ้นมานั่นมา เรานี่เก่งในทางลับนะมาเท่าไรเอาหมดเลยเก่งทางนี้เรา <laughs> นั่งอยู่บนตะมานเขามาให้เอาหมดเลย เหมือนกันนะเอา เก่งเลย โอ้ท่านหาปลาเก่งเลยแต่ก่อนช่วยชาติท่านก็หาเก่งนะนี่ช่วยเก่งนี่ เรื่องเยอะที่กำลังแต่งตัว เดี๋ยวเขา บ้านอยู่ในวัด นะ จะกลับบ้านหรือยังนอนอยู่ในวัดที่นี่
กลับค่ะ
คนละ
ต้องคนละ